สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ในภาพรวมนะคะ จากดาวที่จะย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีดาวใหญ่ๆย้าย ดาวพระพฤหัสย้ายราศี ดาวพระเสาร์ย้ายราศี ดาวพระราหูย้ายราศี เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นปีของการได้ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างของชาวลัคนาราศีเมษด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของ การได้ บางท่านก็อาจจะเปลี่ยนงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีของการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับคุณอีก การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ สามไม้เท้า หนึ่งดาบ คุณจะได้เจอกับเส้นทางที่ชัดเจนมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ปีของการได้รับ ได้โอกาสของการได้รับหรือการ มีเงินที่จะสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับคุณ เจ็ดดาบ แปดเหรียญ สี่ไม้เท้า สามดาบ สิบไม้เท้า The Chariot สองถ้วย การได้รับการถูกตอบรับในด้านดีในทุกๆสถานะ บางท่านก็อาจจะตอบรับในด้านของความรักได้ด้วย เป็นปีของการจะได้รับโอกาสการถูก support แล้วก็เป็นปีของการต้องอย่าอยู่กับที่ เพราะว่า The Chariot ขึ้นมาก็คือการต้องลุย ลุยแล้วได้ ลุยแล้วประสบความสำเร็จ หมอหนิงเห็นถึงความก้าวหน้าในด้านของการทำงานของคุณ คุณดูจะมีการพุ่งเป้ากับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เป็นปีของการ อาจจะมีวางแปลนบางสิ่งบางอย่าง มีความ เหมือนปูรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความมั่นคง บางท่านอาจจะได้บ้าน ได้ทรัพย์เพิ่ม ได้รถ หรือเป็นปีของการ ปรับเปลี่ยนสถานะในด้านของความรัก ถ้าคนโสดก็จะมีเกณฑ์การพบคู่ เจอคนรัก หรือถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็ดูจะได้รับการตอบรับ ก็เป็นเรื่องของการคบกัน แล้วก็เป็นเรื่องของ ในหลายๆคู่อาจจะเป็น ความรักทางไกลที่จะมีเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีของการเปลี่ยนแปลง เลื่อนสถานะ หรือ ใครที่อยู่ด้วยกันมานาน ถ้าในด้านของความรักเนาะที่มัน toxic มากๆ เจอแต่ความบั่นทอน เจอแต่ภาระ หรือเจอแต่ความหนักอกหนักใจต่างๆ มันจะ มันจะเป็นปีของการ การหลุด หลุดออกจากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์จะ เหมือนตัวของคุณจะ จะต้องหลุดพ้นกับภาวะนี้ค่ะ ถ้าถ้าไม่จบไปก็ต้องจบปัญหาเดิมๆ มันเป็นเรื่องของการเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเก็บซ่อนไว้ในใจมานาน แล้วก็เป็น ปีที่คุณจะหลุดพ้นจาก การอยู่ในใน safe zone หรือ ถ้าอยู่ในมุมที่แบบ ไม่มีใครเห็นผลงาน ไม่มีใครเห็นทักษะความรู้ความสามารถของคุณ หรือ คนอื่นมองผ่านมองข้ามไม่ค่อยสนใจ เหมือนไม่เห็นตัวตนที่คุณมีอยู่ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเผย การที่คุณทุ่มเทบางสิ่งบางอย่าง ความละเอียดถี่ถ้วน การมีหน้าที่รับผิดชอบต่างๆ มันทำให้คุณเติบโต บางท่านก็เป็นเรื่องของการ ถ้าอยู่ผิดที่ สิบปีก็ไม่รวย ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มโอกาสของการก้าวหน้า การไปสู่ที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือการ เลื่อนไปเป็น เจ้าของกิจการ การบุกเบิกริเริ่ม หรือการที่คุณจะต้องลุยให้กับตัวเอง เพราะ The Chariot นะคะ คือการ การมี ทักษะองค์ความรู้ที่ดี การมีพลังในตัวเอง พร้อมที่จะ สู้เพื่อตัวเอง พ่อหมอหนิงเห็นถึงความชัดเจนกับเป้าหมายของคุณ สามไม้เท้าคือการก้าวหน้าเติบโต คุณจะไม่ย่ำอยู่กับที่อีกต่อไป ตรงไหนที่มันอึดอัด ตรงไหนที่มันรู้สึกมันไปต่อไม่ได้ คุณขยันแทบตายคุณก็ไม่รวยสักทีอะไรประมาณนั้น มัน มันถูกมองข้าม มันถูก มันถูก กดขี่อะไรแบบนั้นเนาะ มันเป็นเรื่องของการถูกเบียดเบียน ถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็ เหมือนคุณ เหนื่อยให้ตาย มัน มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะ เอ่อ ทำให้คุณก้าวหน้าได้เลย เพราะว่าเจ็ดดาบก็คือเหมือนถูกซ่อน เหมือนถูกมองข้าม ไม่เห็นตัวตน ไม่เห็น ศักยภาพของคุณหรือ ถูกเมินเฉยอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นปีที่คุณจะ เผชิญกับความจริง เผชิญกับสิ่งที่คุณควรได้ คุณต้องก้าวออกมาจากจุดเดิม กับ อะไรที่มัน toxic มากๆในชีวิต เป็นปีที่คุณจะพังงาด เป็นปีที่คุณจะก้าวหน้าเติบโต มี เรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีบ้าน มีทรัพย์ มีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น เพราะสี่ไม้เท้าคือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะ ตั้งใจทำอะไรในปีนี้ดูจะเป็นเรื่องของความขยันเรื่องของความเอาจริงเอาจังหรือเป้าหมายที่มันรู้สึกว่ามันจะต้องลุยมันจะต้องทำมันถึงเวลาที่คุณจะต้อง สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองเนาะ การหลุดพ้น The Fool ขึ้นมา คุณจะเป็นอิสระจากสิ่งต่างๆอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรที่ดูไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณคุณจะปล่อย ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปฏิเสธกับ กับคนที่ไม่หวังดีหรือคนที่เอาเปรียบเนาะ เหมือนกับว่าถ้าคุณออกจากงานเก่า สิ่งที่ คนที่ทำงานเก่าหรือ หัวหน้าเก่าเขาจะรู้สึกถึงสิ่งที่ขาดหายไป เหมือนคุณเป็นทุกๆอย่างให้กับองค์กรนั้นเมื่อคุณไม่อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกระทบไปหมดเลย อยากได้คุณคืน อืมอยากจะให้คุณกลับมาอะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้เป็นปีที่คุณแบบรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแล้วเป็นปีที่คุณมีมีความมั่นคงแล้วมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วคุณจะมุ่งพยายามที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ได้หันกลับไปมองตรงนั้นแล้วเนาะ ก็ใครที่เอารัดเอาเปรียบใครที่ทำร้ายใครที่ไม่หวังดีหรือใครที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณเขาจะ เห็นคุณค่าของคุณเมื่อตอนที่คุณไม่อยู่แล้วอืมเพราะตอนนี้คุณเหมือนกับสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองเป็นปีที่คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการงานแล้วก็ สามารถที่จะ ลุยแล้วได้ลุยแล้วมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของงานของตัวเอง บางท่านก็ไปเจองานใหม่ที่ดีกว่าเดิมเจ้านายรักเจ้านาย เห็นคุณค่าในตัวของคุณแล้วก็คุณดึงทักษะความรู้ความสามารถออกมาได้ดี ใครที่ ออกไปเป็นเจ้าของกิจการหรือมีการเบี่ยงสายทำอะไรบางอย่างให้กับตัวเองมีเกณฑ์ที่คุณจะ ทำแล้วเฮงทำแล้วปัง ก็เป็นจังหวะชีวิตเนาะของชาวลัคนาราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีของความรู้สึกว่ามันมีอิสระมากขึ้นกับการใช้ชีวิตแล้วก็ ดูจะมี passion มีกำลังใจมี ความรักตัวเองมากๆด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเรื่องของการเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินยังมีเรื่องของรายจ่ายเนาะไพ่ขึ้นมาเตือนให้ระวังในเรื่องของการจ่ายการลงทุนต่างๆหรือในเรื่องของ การยื่นกู้การเป็นหนี้เป็นสินก็เหมือนต้องระวังการใช้การจ่ายให้ดีๆเพราะมีเงินเข้ามาเป็นปีที่คุณจะได้เงินแต่ มันก็เป็นปีที่แบบเหมือนมีเงินอยู่แต่มันรายจ่ายก็จ่ออยู่ถ้าคุณบริหารจัดการดีๆการเงินของคุณจะเหลือ มีเกณฑ์ที่คุณจะ ควบคุมได้ ให้เอาประสบการณ์ต่างๆที่เคยผ่านมามาเป็นครูให้กับตัวเองมาเป็น เรื่องของการวางแผนจัดการเนาะ ก็ดูจะควบคุมได้นะคะก็เป็นปีที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณเคยเป็นผู้ให้มาก่อนหน้านี้คือ คือ ให้หมายถึงว่าโดนเอาเปรียบเนาะ บางท่านก็เจอกับความบั่นทอน เจอคนมาช่อโกง มาเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงิน ตอนนี้คุณจะกลับมา คือเมื่อยิ่งให้มันก็จะยิ่งได้ มันจะได้ในด้านของการตอบสนองในด้านต่างๆ อาจจะมากับเรื่องของธุรกิจการงาน อาจจะมาจากคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องของการเงินแบบนั้นก็ได้ ก็มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะ แล้วก็เป็นปีที่คุณจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในด้านของการค้าการขาย คุณจะถูก support บางท่านก็ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ การค้าการขายการส่งออกหรือโลจิสติกต่างๆ ดูจะเฮงปัง ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศดูจะได้รับ ความ น่าเชื่อถือการถูก support ได้เงินจากต่างประเทศแบบนั้นก็ได้ หรือถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ อัยการศาลยุติธรรม ครูบาอาจารย์หรือคุณหมอต่างๆ ก็ดูจะ เป็นปีของความเฮงความปังของคุณในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็งานที่แก้ไขปัญหาก็โดดเด่นเหมือนกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นปีที่จะได้ขยับขยายเติบโตการได้เงิน มีความชัดเจนในด้านของการทำงาน แล้วก็ ดูจะจัดการปัญหาได้ดีในด้านของการเงินด้วยนะคะ แต่ว่ารายจ่ายก็ยังมีอยู่นะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นปีที่คุณอาจจะได้ซ่อมแซม ซ่อมที่อยู่อาศัย การรีโนเวท การซ่อมบำรุง ในด้านของรถลาก็ได้นะคะ เพราะว่า ดาวพระเสาร์และดาวเจ้าเรือนกัมมะไปจรอยู่ในภพวินาศก็มีเกณฑ์ที่อะไรที่มันพังมันต้องซ่อมที่เกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานก็จะในเรื่องของรถลาหรืออาจจะ มันมีความ ความเสียหายการต้องจัดการปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงาน แล้วก็เป็นปีที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เพราะว่าดาวพระเสาร์จรเข้าสู่ภพเรือนวินาศ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็ เข้าไปสู่บ้านของดาวพระพฤหัสเนาะ พฤหัสกับพระเสาร์ก็เป็นคู่ของการเปลี่ยนแปลง คู่ของการใช้ ความอดทน เป็นปี เป็น เป็นช่วงเวลาของการต้องอดทนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมีความอึดอัดเกิดขึ้น มันมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ คือต้องใจเย็น เป็นปีที่คุณจะต้องใจเย็นๆ เพราะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ให้คุณต้องจัดการทั้งปัญหาด้านของสุขภาพของคุณด้วย แล้วก็ปัญหาด้านของการเงิน งานดูจะไปได้ดีค่ะ มีการเติบโต มีการเดินทาง แต่ว่าสุขภาพของคุณ แล้วก็อาจจะเสียเงินกับสุขภาพ หรืออาจจะมีเรื่องของความสะดุดติดขัดอยู่บ้างในด้านของการเงิน ถึงเงินจะเข้าดีถ้าเก็บไม่ได้ หรือใช้จ่ายโดยที่ไม่วางแผนก็มีโอกาสที่มันจะช็อตสะดุดติดขัดได้เหมือนกัน แต่เป็นปีที่ความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานดีมากๆนะคะ หรือหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการงานมันจะมีมากขึ้น หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานเป็นปีที่คุณจะต้องจัดการเยอะมากขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ ความรักกันบ้างนะคะ ความรักจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักคนโสด มีเกณฑ์จะไม่โสดนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นปีที่คุณจะได้รับกับความรักใหม่ๆ ความรักที่จะ ดูจะมีชีวิตชีวา มีความกระตือรือร้น หรือความรักดูจะ ดูจะหลุดออกจากความทุกข์บางอย่าง คนคนนี้จะเข้ามาฟื้นฟูจิตใจ แล้วก็เป็นความรักที่ลุ่มหลง เป็นความรักที่ เป็นแรงปรารถนาของคุณก็ได้ คนคนนี้โดดเด่นอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมีน เป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะ เมษสิงห์ธนู ก็มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอนะคะ ค่ะ ก็ คนโสดก็จะเป็นปีที่คุณจะเนื้อหอมนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอ มีเกณฑ์ที่ความรักดีๆจะเข้ามาในความสัมพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ แล้วก็โดดเด่นก็คือชาวต่างประเทศ ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลได้เหมือนกัน ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร โอ้หนึ่งดาบขึ้นมาความชัดเจนเกิดขึ้น แต่ก็มีปัญหาตามมาอยู่เหมือนกัน หรืออาจจะต้อง มันมีความ มันมีความชัดเจนมากถึงขั้นอาจจะได้จดทะเบียน อาจจะถูกขอแต่งงาน แต่ความลังเลใจก็เกิดขึ้นเหมือนกัน อืม เก้าดาบ ความเครียดต่างๆ จากคนที่เคยแบบว่ามีอิสระในเรื่องของความรักเนาะ พอเจอความผูกมัดขึ้นมาอาจจะลังเล แต่ความชัดเจนเกิดขึ้นแน่นอน สถานะเปลี่ยนแน่นอน ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่แย่ลง ก็เป็นปีที่คุณจะได้รับความรักที่จริงใจ ความชัดเจนในด้านของความสัมพันธ์ อาจจะถูกขอแต่งงาน ถูกขอจดทะเบียนแบบนั้นก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบเป็น เป็นแบบ puppy love หรือเป็นความรักที่ไม่ได้จริงจังถึงขนาดแต่งงานก็อาจจะหมายถึงเปลี่ยนสถานะเลื่อนสถานะเป็นคู่รักอยู่ด้วยกันอะไรแบบนั้นก็ได้ ความรักของคนมีคู่ เติมเต็มเป็นช่วงเวลาของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ดูความรักของคนทั้งคู่มันไปในทิศทางเดียวกันมีความสุขค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่ คือมันเป็นมุมของความสงบในด้านของ จิตใจเนาะ แล้วก็ดูความรักมันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น การ support มากขึ้น แล้วก็ให้เกียรติให้ความเอ่อให้ ให้พื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน แต่ความรักยังอยู่ ถึงมันจะ อืมเป็น energy ที่แบบ ให้อิสระกันและกัน ความสันโดษอาจจะหมายถึง ไม่ข้องเกี่ยวในด้านของการแบบสงบศึกอะค่ะไม่ค่อยมีเรื่องของปัญหาใดๆเพราะว่าเหมือนมองตาแล้วเข้าใจ เหมือนเหมือนผ่านอะไรมาเยอะเนาะ ก็หมายถึงว่า ปัญหาต่างๆมันเคยเจอมาหมดแล้วแค่ แค่รู้สึกว่าให้พื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ไม่ไปล้ำเส้น หรือไม่ก็ ปล่อยวางได้กับปัญหาบางเรื่องเข้ากันเข้าใจกันได้และเป็นช่วงเวลาที่แบบ มันมีเงินเข้ามาเนาะ energy ของความรักของคนมีคู่ส่วนมากถ้ามีปัญหาส่วนมากจะเป็นปัญหาของเงิน เป็นปีที่คุณจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เป็นปีที่คุณจะ support ในด้านของการเงินจิตใจ เมื่อการเงินดีเนาะสภาวะจิตใจมันก็ดีอาจจะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆความสัมพันธ์ดีขึ้น เอ่อเงินเข้ามากขึ้น มีความ happy มันก็ทำให้ความสุขมันบังเกิดเนาะก็จะเป็นปีของการเติมเต็มในด้านของความรักสำหรับคนมีคู่ แล้วก็ดูจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาก็เจอศึกหนักเหมือนกันนะสำหรับคนที่มีคู่ปัญหา ปัญหางานปัญหาครอบครัวปัญหา เพราะว่ามันเจอตั้งตั้งแต่เจ็ดดาบแล้วก็แปดเหรียญสามดาบสิบไม้เท้า ความหนักความเหนื่อยในด้านต่างๆมันลุมเร้า ความสัมพันธ์ความรักมันก็เลย drop ลงไปแล้วก็อาจจะมีปากเสียงมีปัญหาต่างๆที่มันผ่านมาเนาะ ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักของคนมีคู่ดีขึ้นมากๆ support กันมากๆแล้วก็เป็นปีที่การเงินจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็เลยทำให้ความรักมัน มันมันมีความสุขมากขึ้นกับการเปย์กันการใช้เงินแบบนั้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ ดวงของคุณ ดวงของคุณดูจะโดดเด่นมากขึ้น เป็นปีที่จะมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองปีของการ มีความมั่นคงอะค่ะ มันเป็นการวางรากฐานความมั่นคงที่เกิดขึ้นเนาะบางท่านก็จะมีบ้าน แล้วก็ การบุกเบิกริเริ่มบางสิ่งบางอย่างการ การแก้ไข อะไรที่มันบกพร่องหรือ เป็นช่วงจังหวะที่งานของคุณจะมีความมั่นคงการวางรากฐานบางสิ่งบางอย่างหรือการ อาจจะก่อเกิดธุรกิจการงานใหม่ๆของตัวของคุณก็ได้มันเป็นเรื่องเรื่องของการปูรากฐานให้กับชีวิตตัวเองเนาะ แล้วก็ราศีกันหมายถึงเป็นช่วงเวลาของ การบุกเบิก การแก้ไขปัญหาคืองานของคุณโดดเด่นมากในปีนี้มีลาภผลผลประโยชน์แล้วก็ เป็นช่วงของการ มีความโดดเด่นโด่งดัง การมีชื่อเสียง การมีแสง พระอาทิตย์ให้ในเรื่องของแสง ปัญญา การมีอำนาจ การมี บารมี การเป็นผู้นำ เป็นปีที่คุณจะโดดเด่นมากๆค่ะ แล้วก็แคนเซอร์ ราศีกรกฎ โดดเด่นในด้านของการมีโปรเจกต์โครงงานโครงการ การมีบ้าน การมีทรัพย์ การมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น งานดูจะ มันมีการบุกเบิกริเริ่มเกิดขึ้น แต่มันเป็นการบุกเบิกริเริ่มทำให้ชีวิตด้านการงานของคุณมันมีความมั่นคง ที่จะปูรากฐานความมั่นคงไปยาวๆ เป็นปีที่งานของคุณมันจะโดดเด่นมากๆ แล้วก็สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณไปได้ ได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ก็คนจะรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ งานของคุณจะเฮงจะปังมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษอีกบ้างคะ สันโดษมีเกณฑ์จะได้ไปร่ำเรียนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็อาจจะหมายถึงการเข้าวัดการปฏิบัติธรรมหรือการมีสมาธิมีสติ การ ถ้าคุณจะร่ำเรียนหรือการเรียนรู้ ใดๆก็แล้วแต่คุณจะมีความจำที่ดี แล้วก็ สามารถที่จะเอาไปต่อยอดในด้านของธุรกิจหน้าที่การงานของคุณได้ เป็นปีที่คุณจะได้ในเรื่องของการเงินการมีชื่อเสียง แล้วก็ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบันดาลให้คุณเนาะ เป็นปีที่คุณจะ จะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ มี passion มี sense ดี sense แรง เป็นปีที่คุณคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ก็เป็นปีที่จะได้โอกาสของการเงินเนาะ การเงินดีมากๆ แล้วก็เป็นปีที่คุณจะมีความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานมากๆด้วย แต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าอย่าอยู่กับที่นะ หมายถึงว่าต้องเดินทาง การเดินทางจะก่อเกิดรายได้ ก่อเกิดโปรเจกต์โครงงานโครงการ หรือมีไอเดียหัวคิดจะดีขึ้น ถ้าอยู่เฉยๆ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของ เอ่อ หมด passion เนาะ ยิ่ง ยิ่งเดินทางจะยิ่งดีสำหรับคุณในปีนี้ด้วย ไฉสิงเอี๊ยะก็เป็นปีที่คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นปีที่คุณจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ผ่านเรื่องราวต่างๆ เหมือนนกฟีนิกซ์อะค่ะ ตายแล้วเกิดใหม่ ชีวิตที่จะเดินดำเนินไปสู่ยุคใหม่ ดำเนินไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เป็นเรื่องของการ มีเงินมีทอง การเปลี่ยนแปลงไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น อะไรที่ไม่ดีจะจบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีของการเริ่มต้น เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความสุขความเจริญมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่จะ ไม่เหมือนเดิม สำหรับบางคนคือเปลี่ยนไปเลย แต่เปลี่ยนแล้วดีมากๆ อาจจะได้บ้าน อาจจะได้รถ หรืออาจจะได้มรดกได้เงินจากความสูญเสียแบบนั้นก็ได้ โอกาสของการเงินมานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ปีของความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็ คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ